สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้พูดเรื่อง ผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุให้ทุกท่านฟังครับ ใครสนใจดูฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สนใจแล้วไปสมัครเป็นผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ จะได้รับเงินค่าตอบแทน 10,000 บาทต่อเดือนนะครับ ทีนี้มาดูครับผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุคือใคร ก็คือบุคคลในชุมชนนั่นแหละครับที่มีจิตอาสานะครับ อยากจะทำหน้าที่ช่วยเหลือบุคคลอื่น โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับ ก็ไปสมัครทำหน้าที่นี้นะครับ พอสมัครทำหน้าที่นี้นะครับ ก็จะเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุในหมู่บ้านในชุมชนนั้นนะครับ ดูแลบริบาลคุ้มครองผู้สูงอายุ 5 ด้าน 5 มิตินะครับ ก็คือด้านสังคม ด้านสุขภาพ ด้านเศรษฐกิจ ด้านสภาพแวดล้อม และเทคโนโลยี โดยเน้นดูแลผู้สูงอายุทุกกลุ่ม ที่เป็นผู้สูงอายุติดสังคม ผู้สูงอายุติดบ้าน ผู้สูงอายุติดเตียง ให้สามารถดำรงชีวิตในชุมชนได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข โดยที่ลูกหลานของผู้สูงอายุไม่ต้องกังวล เพราะว่า ลูกหลานผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะไปทำงานทำการเพื่อหารายได้นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับผู้สูงอายุ เพราะมีผู้บริบาลคุ้มครองแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ทีนี้ ก่อนที่จะทำหน้าที่ คุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ หรือเป็นผู้บริบาลผู้สูงอายุนั้นนะครับ จะต้องผ่านการอบรมหลักสูตร 240 ชั่วโมง แบ่งเป็นภาคทฤษฎี 90 ชั่วโมง ภาคปฏิบัติ 60 ชั่วโมง และการฝึกงาน 90 ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้รับเงินค่าตอบแทน 10,000 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งในปี งบประมาณ 2569 กระทรวงพม.โดยกรมกิจการผู้สูงอายุ เปิดรับผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุทั่วประเทศ โดยเปิดรับประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไปถึงไม่เกิน 65 ปี การศึกษาไม่ต่ำกว่าภาคบังคับนะครับ หรือชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ สมัครได้นะครับ ผู้สนใจอยากสมัครเป็นผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ สมัครได้ที่พม.จังหวัดนะครับพม.จังหวัดชื่อเต็มก็คือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับ หรือชื่อย่อพมจ.จังหวัดนะครับ ซึ่งถ้าไปสมัครแล้ว และได้รับการคัดเลือก ผู้สมัครจะได้รับการอบรมหลักสูตร 240 ชั่วโมง ก่อนจะทำงานนะครับ พอทำงานก็จะได้รับค่าตอบแทน 10,000 บาทครับ รายละเอียดผู้สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนำเล็บพมจ.จังหวัดที่ท่านอยู่นะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมและสมัครได้นะครับด่วนนะครับ หรือจะสอบถามรายละเอียดก่อนที่จะไปสมัครที่พม.จังหวัดก็ได้ สอบถามรายละเอียดทางเบอร์โทรนี้นะครับ สายด่วนพม. 1300 นะครับ โทรสายด่วน 1300 ในวันและเวลาราชการ ก็จะทราบรายละเอียดเพิ่มเติม หลังจากนั้นก็เตรียมหลักฐานเอกสารไปสมัครได้ที่พม.จังหวัดของท่านนะครับ ถ้าท่านสนใจอยากจะเป็นผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุครับ ทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนทุกท่านครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ